สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ จะสอนการใช้งานเมนูที่ชื่อว่า Monitor Replay นะคะ หรือว่าการดูประวัติการย้อนหลังเป็นแบบแอนิเมชันนะคะ เราจะเห็นรถขยับบนแผนที่ในลักษณะของการวิ่งจริงๆเลยณเวลานั้นๆว่ารถวิ่งยังไงนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะเข้าสู่หน้าจอ Monitor Replay นะคะ โดยการกดปุ่มตรง map ตรงนี้นะคะ ซึ่ง map ตรงนี้ปกติก็คือจะเป็นการดูตำแหน่งปัจจุบันของรถ ถ้าเกิดเราติ๊กเลือกตรงจุดสนใจเนี่ยย่อลงมานะคะ ก็จะเห็นว่าแบบมีตัวอักษรสีน้ำเงินแสดงให้เห็นด้วยนะคะ ว่าเราปักจุดสนใจไว้ ชื่อว่าสวนมันการ์เด้นเป็นต้นนะคะ คราวนี้เราเลือกรถที่เราต้องการจะดูนะคะ สมมติเราต้องการจะดูประวัติการย้อนหลังของรถที่ชื่อว่า สตราด้า พี่ช่างแมว แตะลงไปที่รถคันนี้เนี่ยนะคะ คันนี้ตอนนี้คือเขาจอดอยู่นะคะ จอดมา สามชั่วโมง ยี่สิบห้า นาทีแล้ว ถ้าเราต้องการดู replay เราเลือกแตะตรงปุ่มสามเหลี่ยมนะคะ ที่อยู่ใต้เครื่องหมายกากบาทตรงนี้นะคะ แตะไปปุ๊บ จะมีช่วงวันที่กับเวลาให้เราเลือก เราเลือกเลยค่ะว่าเราต้องการจะดูข้อมูลย้อนหลังในตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ช่วงเวลาไหนนะคะ จนถึงวันที่เท่าไหร่ช่วงเวลาไหน หลังจากนั้นเราเลือกได้แล้ว เราก็แตะที่ปุ่ม replay สำหรับอันนี้ค่ะ สมมุติว่าเราต้องการจะดูว่าเมื่อเช้าอะค่ะ รถ คันนี้ สตราด้าคันนี้มีการเดินทางไปไหนมาไหนบ้างหรือเปล่านะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาจอดอยู่ เราก็เลือกช่วงวันที่ดูเฉพาะวันนี้เลยนะคะ หลังจากนั้นกดปุ่ม replay อ่าสักครู่อะค่ะ โปรแกรมอะค่ะ ก็จะมีการประมวลผล อันนี้คือพร้อมแล้วนะคะ ข้อมูลมารอเราสำหรับดูย้อนหลังแล้ว จะอธิบายหน้าจอนี้นะคะ อันนี้เป็นประวัติการเดินทางย้อนหลังของรถคันนี้นะคะ ก็บอกว่ารถคันนี้เริ่มเดินทางในวันนี้เนี่ย ตอน แปดโมงเจ็ดนาที เห็นไหมคะ อ่า ซึ่งเขาเริ่มต้น idle ก็คือสตาร์ทรถอยู่กับที่ตรงแถวบ้านสวนมันการ์เด้น อ่า ซึ่งสวนมันการ์เด้นเมื่อกี้ก็คือเราแตะแล้วว่า โอเค มันเป็นจุดสนใจที่เราปักหมุดไว้นะคะ ก็เลยเป็นสีน้ำเงินนะคะ อ่า คราวนี้ค่ะ มาดูทางซ้ายมือ ซ้ายมือค่ะ เราจะเห็นเป็นเหมือนกับเป็นปุ่ม play วิดีโอ ตรงนี้ถ้าเราแตะปุ๊บ รถก็จะเริ่มขยับเลยนะคะ แล้วเราสามารถที่จะ scroll นะคะ เลือก เลือกเลื่อนได้นะคะ ว่าเราต้องการจะดู replay ช่วงไหนบ้าง ส่วนทางด้านขวามือจะเป็นการขยับ speed หรือว่าความเร็ว เราต้องการจะดูเร็วๆ หรือว่าดูช้าๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถจะเลือกได้ ตอนนี้ค่า default จะตั้งอยู่ที่ สิบ เอ็กซ์ นะคะ คราวนี้สมมติถ้าเราพร้อมจะดูแล้วนะคะ เราก็กดปุ่มกากบาท X นะคะ เพื่อที่จะย่อไปนะแบบนี้ สังเกตนะคะว่าโปรแกรมอะค่ะจะมีการพลอตเส้นทางการวิ่งให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เส้นทางการวิ่งอะค่ะ ถ้าเราดูนะคะ จริงๆตรงตรงนี้ถ้าเราไม่ดูเขาเรียกว่าอะไรคะ เราไม่ไม่ดูย้อนหลังเป็นแบบการขยับทุกๆทุกๆช่วงเวลา เราก็จะเห็นเส้นทางหรือว่าเร้าของรถอยู่แล้วนะคะ ว่ารถคันนี้มีการวิ่งไปแบบเป็นเป็นยังไงไปไหนมาไหนบ้างนะคะ จะเห็นเป็นเส้นทาง ตรงนี้เราดูได้เลยว่าเขาเอารถแบบไปวิ่งนอกพื้นที่หรือเปล่า หรือว่าจริงๆไม่ควรจะไปตรงเส้นนี้เลย แต่ทำไมถึงโฉบไปเส้นนี้ ตรงนี้จะดูความผิดปกติได้เลย สังเกตนะคะว่าถ้าเราซูมเข้าไปนะคะ เราจะเห็นเส้นเป็นคนละสีนะคะ ตอนแรกมาเป็นสีม่วงเข้มนะคะ เป็นสีน้ำเงิน แล้วก็เป็นสีชมพูนะคะ เส้นตรงนี้ค่ะหมายถึงทริป คำว่าทริปหนึ่งทริปหมายถึงระยะ เอ่อ การเริ่มต้นตั้งแต่รถวิ่งจนกระทั่งถึงรถจอด หลังจากนั้นเมื่อมีการวิ่งครั้งต่อไป เส้นตรงนี้จะเปลี่ยนสีให้นะคะ ทำให้เราทราบว่าอันนี้มันเป็นการวิ่งกันคนละทริปหรือคนละช่วงเวลานะคะ อ่ะ เมื่อตอนนี้เราโอเค เราอยากรู้แล้วว่าเขาวิ่งเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เราก็แตะปุ่ม play ด้านล่างนะคะ แตะปุ๊บ เนี่ยค่ะ รถก็จะเริ่มขยับละ อ่า แล้วก็แสดงสามารถจะซูมได้นะคะ ซูมเป็นแผนที่เข้าไปก็ได้นะคะ อ่า จะเห็นเป็นทิศทางด้วยนะคะ ว่าโอเค รถขยับขึ้นขยับลง อ่ะ เริ่มวิ่งแล้วนะคะ อ่า แต่ด้วยมันเร็วอะนะคะ เพราะว่าเราตั้งไว้ที่ สิบ เอ็กซ์ ถ้าเราเลื่อนความเร็วให้ช้าลงก็จะหน่วงช้าลง แล้วก็จะดูง่ายขึ้น จากจุดนี้ค่ะ เอ๊ะ เราต้องการจะแตะให้หยุดดูตรงนี้ เราก็กดปุ่ม pause อ่า หยุด เห็นไหมคะ พอหยุดปุ๊บ เราสามารถที่จะแตะตรงที่ภาพรถได้ เนี่ย โปรแกรมก็จะขึ้นมาเลย อ๋อ ตอน แปดโมงสี่สิบเจ็ด เขา drive อยู่นะ วิ่งอยู่ด้วยความเร็ว แปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็อยู่แถวแถว อ่า โคกหล่อนะคะ อยู่อำเภอเมืองตรัง แล้วก็อยู่แถวแถวชายสี่ เอ่อ สี่เจ็ดศูนย์หก อย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะดูประวัติดูการวิ่งนะคะ ซึ่งตรงนี้เราก็จะใช้วิธีการดูรายละเอียดแบบเดียวกับตอนที่เราดูมอนิเตอร์ แต่เป็นการดูประวัติย้อนหลัง อ่า เราดูตรงนี้เราสามารถจะกด play ต่อได้นะคะ อ่า รถก็จะวิ่งไปนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ play หรือว่าหยุดแบบนี้ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ทีนี้ตรงจุดนี้ค่ะ มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะคะ ก็คืออันนี้เราดูเป็นลักษณะของการเคลื่อนไหวบนแผนที่นะคะ ว่ารถวิ่งขยับยังไง อีกอันนึงค่ะ จะเป็นลักษณะของแถวหรือเป็นบรรทัด แตะที่ภาพไอคอนแผนที่นะคะ พอแตะปุ๊บเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นเป็นประวัติการวิ่งของรถคันนี้เลยนะคะ อ่า อันซึ่งอันนี้สามารถจะดูควบคู่กับเป็นแมปได้ แล้วก็จะเห็นเลยว่า โอเค ตั้งแต่วันที่ สิบสาม นะคะ เที่ยงคืนจนถึงวันเนี้ย วันที่ สิบสาม วันเดียวกันเนี้ยนะคะ เขาวิ่งทั้งหมด ห้าสิบสามจุดหนึ่งแปด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาการวิ่งเนี่ย เอ่อ สองชั่วโมง ห้าสิบ นาทีนะคะ เราสามารถจะเลื่อนดูได้เลยว่า โอเค รถคันนี้สตาร์ทรถ เอ่อ อยู่ที่ เอ่อ ตั้งแต่ แปดโมงเจ็ด นาที หลังจากนั้นนะคะ ก็เริ่มวิ่งนะคะ สตาร์ทรถอยู่ เก้า นาที ห้าสิบเอ็ด นาทีเลย สตาร์ทเครื่องนะคะ อาจจะวอร์มแบตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ หลังจากนั้นก็เริ่มวิ่งค่ะ ตอน แปดโมงสิบแปด นะคะ อ่า เริ่มวิ่งไปนะคะ วิ่งไปเรื่อยๆนะคะ วิ่งไป สี่สิบสาม นาทีนะคะ เป็นระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดแปด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ เอ่อ วิ่งไปจอดอยู่ที่ร้านย่านตาขาวยางยนต์ ยาง ยางยนต์นะคะ ตอน เก้าโมงนะคะ อ่า หลังจากนั้นเขาก็ วิ่งต่อไปอีกนะคะ เขาก็จอดอยู่ตรงนี้ สามสิบเอ็ด นาทีนะคะ แล้วก็วิ่งเริ่มวิ่งต่อตอน เก้าโมงสามสิบสี่ นะคะ วิ่งเป็นระยะเวลา ยี่สิบสี่ นาที สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ แล้วก็จอดแถวแถวไทยพาณิชย์ประกันภัย เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราดูตรงนี้เราก็จะเห็นประวัติการวิ่งนะคะ ว่ารถคันนี้มีการวิ่งไปไหนบ้าง จอดไปไหน จอดที่ไหนบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดเราดูประวัติการวิ่งตรงนี้นะคะ ดูเป็นลักษณะ record record ตรงนี้ เราจะเห็นเลยว่ารถคันนี้วิ่งไปไหนบ้าง เป็นเวลากี่นาที ดูรายงานได้เลยนะคะ แล้วก็เราอะค่ะสามารถที่จะกดแตะอีกครั้ง เพื่อที่จะแตะตรงไอคอนแผนที่นะคะ แตะอีกครั้งเพื่อที่จะกลับมาสู่โหมดนี้ได้นะคะ ก็จะสามารถดูกลับไปกลับมาได้ แล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้นะคะ ซึ่งโหมดนี้ เอ๊ะ ถ้าเกิดเราอะต้องการจะดู แบบเนี้ย แบบแถวๆแบบเนี้ยคู่กับ แผนที่ได้ไหม ได้นะคะ แค่ว่ามือถือตอนนี้ของเราเป็นแนวตั้ง ถ้าเราอยากดูอย่างนั้นนะคะ ก็จะแนะนำให้พลิกหน้าจอนี่นะคะ โปรแกรมก็จะขยับออกมาเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะ เมื่อขยับออกมาเป็นแนวนอนนะคะ เราก็สามารถที่จะกด play นะคะ ลองดูนะคะ อ่า เห็นไหมคะ อ่า มันก็จะเลื่อน เลื่อนคู่กันเลย เป็นลักษณะของการ replay ที่ดูได้ทั้งเป็นแบบแผนที่นะคะ ตอนนี้คือเขากำลังวิ่งอยู่นะคะ วิ่งอยู่ ก็จะเห็นว่ารถขยับไปไหนนะ แต่ก็ยังวิ่งอยู่นะคะ อ่า แล้วก็พอไปถึงจุดที่รถจอด เนี่ยนะคะ อ่า แถวก็จะเลื่อนให้ เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ มันก็จะมีความสัมพันธ์กัน ก็จะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ โดยที่เรานั่งดูการแอนิเมชันแบบนี้ เราก็จะเห็นเลยว่ารถของเราเนี่ยมีพฤติกรรมการวิ่งเป็นแบบไหนนะคะ สามารถที่จะตะแคงหน้าจอกลับมาอีกครั้งสู่โหมดนี้ได้นะคะ อันนี้คือการดู replay ย้อนหลัง เราสามารถที่จะซูมตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะ capture ภาพได้ เผื่อเราจะส่งไปทำงานต่อนะคะ หรือว่าแตะตรงจุดที่เราต้องการนะคะ เพื่อที่จะ ดูข้อมูลการวิ่งของรถก็ได้ คราวนี้ตอนนี้เราอยู่ในโหมด replay เราอยู่ในโหมด replay ก็คือดูด้านล่างเนี่ยค่ะ เรามีแถบการ play มีแถบ สิบ เอ็กซ์ อยู่ ถ้าเราต้องการจะกลับมาในโหมดมอนิเตอร์ต้องทำยังไง เราก็แตะที่โหมดแผนที่เนี่ยนะคะ แล้วกดปุ่มกากบาทด้านบนเนี่ยค่ะ กากบาทที่อยู่ถัดจากทะเบียนรถนะคะ ถ้าเกิดเรากดกากบาทปุ๊บ อ่า เนี่ยค่ะ ระบบอะค่ะ ก็จะกลับเข้าสู่โหมดการมอนิเตอร์ ก็คือดูตำแหน่งปัจจุบันของรถนะ ก็จะมาเห็นละตำแหน่งปัจจุบันนะคะ รถ สตาร์ด้าคันนี้นะคะ จอดอยู่นะ สามชั่วโมงกว่าแล้ว เมื่อกี้มันก็เวลาก็ขยับไปนะคะ นี่คือการ สวิตช์ไปมานะคะ ระหว่าง replay กับมอนิเตอร์ ถ้าต้องการดู replay อีกก็แตะปุ่มคันนี้นะคะ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนดู replay คันอื่นนะก็ไปที่โหมดแผนที่ ไอคอนแผนที่นะคะ แล้วมาดูรถคันนี้ กิติการอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็กดปุ่ม Replay เราก็สามารถที่จะเลือกดู Replay คันที่เราต้องการได้นะคะ อันนี้คือการใช้งานของเอ่อส่วนของการดูหน้าจอแบบ Replay ย้อนหลังค่ะ